สวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ ท่านใดที่มีปัญหาในเครื่องตัดหญ้านะครับ ส่วนใหญ่เครื่องจีนแดงจะมีปัญหานี้ครับ ก็คือ น้ำมันล้นน้ำมันรั่วครับเนี่ย ตัวนี้เห็นไหมครับ น้ำมันรั่วออกจากท่อระบายครับ ซึ่งแปลว่ามันมีปัญหาตรงด้านในแน่ๆครับ ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งทำไมน้ำมันล้นออกท่อระบายครับ แล้วก็ ต้องมาไขตัวนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นเนี่ยผม เอาตัวกรอง ไอ ดี ออกนะครับ ตัวนี้ครับ แกะตัวนี้ออก ตัวนี้มันจะติดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ของเครื่องจีนแดงสองจังหวะมันจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวกรองอากาศตัวนี้ครับ ผมก็แกะออกแล้วครับ ตัวนี้ถ้าบางท่านที่ ชำนาญหน่อย ตรงนี้ก็ไม่ต้องแกะออกนะครับ ไม่มีปัญหาแต่ว่า ผมมันเกะกะครับ เวลาที่ ผมซ่อมเนี่ย ผมก็เลยต้องถอดออก มาดูปัญหานะครับ ก็คือปัญหาเท่าที่ผ่านมาเครื่องจีนแดงสองจังหวะแบบนี้มีปัญหาในเรื่องของ น้ำมันรั่วออกมานะครับ ก็คือน้ำมันมันลงเยอะเกิน แล้วก็มันระบายออก ตรงท่อระบายตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องจีนแดงทุกวันนี้จะมีท่อระบายน้ำมันตรงนี้ครับ สมัยก่อนท่อนี้จะไม่มีครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เครื่องจีนแดงแทบทุกรุ่นครับที่เป็นสองจังหวะ จะมีท่อระบายตรงนี้ แต่สี่จังหวะนั้นผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ผมยังไม่เคยใช้ เคยใช้เฉพาะสองจังหวะ ในกระเป๋าตัวนี้นะครับ ภาษาช่างเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมเรียกกระเป๋าแล้วกัน มันจะมีในส่วนของลูกลอย นมหนู แล้วก็พวกปีกผีเสื้ออยู่ในนี้ครับ ผมจะมาแกะให้ดูว่าตัวไหนเป็นสาเหตุในการที่ทำให้น้ำมันระบายออกไม่ทันครับ ครับผมก็แกะน็อตหัวแฉกออกแล้วนะครับ น็อตมันจะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นน็อตหัวแฉกครับ แล้วก็อยู่อีกฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตสองข้างนะครับ สำหรับกระเป๋าตัวนี้ ตัวหนึ่งตัวที่สองอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็น็อตสองตัวนี้ออก เราก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ นี่ เวลาที่เราดึงออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าลูกลอยครับ เวลาเราดึงออกมา ก็ดึงมาแบบนี้เลยครับ ดูด้วยนะครับว่าด้านไหนอยู่ด้านไหนเนี่ยด้านด้านที่คว่ำหน้าลงก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราหงายท้องเครื่องตัดหญ้าขึ้นเนี่ย ลูกลอยด้านที่เป็นด้านหน้าคว่ำลงจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ด้านตูดแบบนะครับ จะเป็นเรียบแบบนี้ หน้าที่คว่ำมาจะมีเป็น โพรงเข้าไปนิดนึงครับ สังเกตดูได้ตรงนี้ ครับ จำให้ดีนะครับ ลูกลอยอย่าใส่กลับด้านแล้วกัน อ่ะ เนี่ยเราจะมาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่านมหนูตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าปีกผีเสื้อครับ ปีกผีเสื้อมันก็จะมีเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัว ตัวเข็มน้ำมันเนี่ย เข็มน้ำมันอยู่ตรงนี้ ห้อยอยู่ตรงนี้ ปัญหาที่ผมเจอมาตลอดก็คือว่าเวลาซื้อเครื่องตัดหญ้าจีนแดงมาเนี่ย ก็จะพบปัญหาว่าน้ำมันรั่วออกท่อระบายตรงนี้ครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ปีกผีเสื้อตรงนี้ มันจะต่ำลงทำให้ตัวลูกลอยนั้นลอยขึ้นไม่สุด พอลอยขึ้นไม่สุดปั๊บเวลาที่น้ำมันระบายครับ น้ำมันมันก็ไม่ปิด พอน้ำมันไม่ปิดน้ำมันก็ระบายตลอดทำให้น้ำมัน ล้นออกมาตรงท่อระบายตรงนี้ครับ เราก็ต้องมีการดึงปีกผีเสื้อขึ้นมาครับ เพื่อที่จะให้ ลูกลอยนั้นดันปิด ตัวเข็มน้ำมันให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันนั้น ปิดเวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน จะทำให้ลูกลอยนั้นลอยปิดขึ้นมาครับ เวลาที่น้ำมันเต็มกระป๋อลูกลอยก็จะลอยปิดขึ้นมา ถ้าปีกผีเสื้ออยู่ต่ำลูกลอยก็ลอยไม่สุดทำให้น้ำมันไหลอยู่ตลอดแบบนี้ครับ ปัญหาเรื่องนี้ผมเจอมาเรื่อยนะครับสำหรับเครื่องจีนแดงสองจังหวะ อันนี้นมหนูนะครับ นมหนูนี่เวลาที่เราถอดออกมา ถ้าเป็นไปได้เราก็ถอดออกมาดูว่า ตรงนมหนูนั้น มันอุดตันไหม ถ้าอุดตันเราก็มาเป่านิดนึง เราจะถอดนมหนูก็ใช้ ไขควงนะครับ เนี่ยแบบนี้ ปากตัดแบบนี้นะครับ ในการที่จะหมุนออก นี่เขาเรียกว่านมหนูครับ ตัวนี้ อันนี้ภาษาช่างที่ผมถามเขานะครับ เขาเรียกว่านมหนูครับ ท่านใดที่มีก็ถอดออกมานะครับ ด้านในมันจะมีรูเล็กๆอยู่แบบนี้ครับ จะมีรูอยู่ประมาณนี้ ด้านใน ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันอุดตันแบบนี้ รูตัวนี้ก็จะตัน เวลาส่องไปแบบนี้จะไม่เห็นรูที่เป็นอากาศนะครับ เห็นรูเล็กๆไหมครับเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ถอดออกมาเป่าครับ เพราะว่าอาจจะเกิดการอุดตันได้ ถ้าไม่เป่า เพราะว่าเวลาเราใช้เครื่องสองจังหวะ น้ำมันสองทีที่เราใช้ไม่หมด น้ำมันที่เราใช้ไม่หมดอาจจะอุดตันตรงนี้ได้ ต่อมาการถอดปีกผีเสื้อนะครับ อันนี้ถอดปีกผีเสื้อเราก็จะถอดตรงนี้ มันจะมีสลักยาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ปีกผีเสื้อเนี่ย เขาเรียกว่าสลัก สลักจะเป็นตัวนี้ เนี่ย ครับ ตรงมือผมชี้เนี่ยสลัก ในการเอาสลักของปีกผีเสื้อออก เราก็จะใช้หญ้าแบบหญ้าเส้นเล็กๆแบบนี้แหย่ก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ ก็ออกแล้วครับเนี่ย ก็ออกหมดแล้วครับ ถ้าไม่มีครีมมาคีบออกนะครับ เราก็ใช้หญ้าแบบนี้ ผลักออกก็ได้ครับ อันนี้ออกแล้ว สลักเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะถอดปีกผีเสื้อมาให้ดูนะครับ ปีกผีเสื้อจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้คือปีกผีเสื้อด้านล่างคือเข็มน้ำมันนะครับ ในการที่จะ น้ำมันลงมากลงน้อยตัวนี้จะเรียกว่าเข็มน้ำมันครับ ตัวนี้ปีกสองข้างนี่ตัวที่มัน ทำให้ลูกลอยดันขึ้นดันลงนี่ตัวนี้สำคัญครับถ้าลูกลอยไม่สุดก็แปลว่าน้ำมันจะรั่วลงเยอะพอน้ำมันรั่วลงเยอะเข็มน้ำมันไม่ปิด ก็ทำให้ น้ำมันไหลออกจากท่อระบายครับ เราก็มาดูนะครับถ้ามีสิ่งสกปรกแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาปีกผีเสื้อเข้าไป หลังจากที่เราใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับตรงปีกผีเสื้อเนี่ยเราก็เอา ครีมนะครับงัดปีกทั้งสองข้างขึ้นนิดนึงครับ อันนี้ ขึ้น ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเป็น อันนี้ผมจับกล้องมือเดียวนะครับทำไม่ถนัดแต่ว่าผมจะบอกว่าปีกสองข้างเนี่ยครับปีกทั้งสองข้างด้านนี้ กับด้านนี้ ให้งัดขึ้นครับงัดแบบนี้งัดขึ้นแบบนี้ครับอันนี้ผมสาธิตนะครับเนี่ย ใช้มืองัดขึ้นก็ได้ครับแต่ว่าดันตัวนี้ลงครับปีกผีเสื้อขึ้นแล้วก็ ดันตัวนี้เนี่ยตัวนี้ ที่เป็นตัวห้อยของ เข็มน้ำมันเนี่ยดันตัวนี้ลง ถ้ามีไขควงก็ กดลงแบบนี้ครับกดลงไป นะครับเวลาที่ปีกผีเสื้อยกขึ้นแล้วก็จะทำให้ลูกลอยนั้นยกขึ้นปิดน้ำมันไม่ให้ลงมาครับดังนั้นวิธีการนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแล้วก็วิธีการแก้หนึ่ง ที่จะทำให้น้ำมันของเรานั้นไม่ล้นออกมาทางท่อระบายครับ ปีกผีเสื้อทั้งสองข้างเราก็ดันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอดันขึ้นมาเรียบร้อยเราก็ใส่ลูกลอยกลับเข้าไปเวลาใส่ลูกลอยอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าด้านเรียบๆเนี่ยก็คือ ด้านที่อยู่ด้านบนแล้วก็ ด้านที่มีรอยเว้าเข้าไปเนี่ยจะเป็นด้านที่คว่ำหน้าลงไปครับ เวลาที่เราหงายเครื่องหงายท้องเครื่องตัดหญ้าขึ้นแบบนี้ครับลูกลอยจะอยู่ประมาณนี้ ครับ สังเกตดูนะครับเวลาที่เราดัดปีกผีเสื้อขึ้นมาแล้ว ลูกลอยกับตัวเนี้ยจะมีระนาบที่สมดุลกันพอสมควรครับก็ลูกลอยจะสูงกว่านิดนึงแต่จริงๆแล้วต้องให้ลูกลอยนั้นกับตัวนมหนูนั้นเสมอกันแต่นี่ก็ถือว่าเสมอกันในระดับหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูว่าเราจะเปิดก๊อกน้ำมันครับมันจะไหลอีกไหมครับ ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้ไม่ไหลแล้วนะ ไม่ไหลแล้วนะครับ น้ำมันก็มีอยู่ในถังครับ เพราะปกติน้ำมันก่อนที่ผมจะซ่อมประมาณนี้เขาก็ไหลออก แต่หลังจากที่ซ่อมแล้วไม่ไหลแล้วนะครับท่านใดที่ ซ่อมเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขเองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ